Pannawit แหล่งสถิตเหล่าวิชา มุ่งพัฒนาปัญญาเยาวชน เพื่อสังคมก้าวหน้าด้วยคุณค่าตน
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้นะครับเรามาพบกับครูเอ็มนะครับในวิชาวิทยาการคำนวณอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับครูนะครับจะมานำเรานะครับทำแบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกในหนังสือเรียนนะครับวิทยาการคำนวณเหมือนเดิมนะครับเรายังอยู่กับหนังสือเล่มเดิมนะเดี๋ยวนักเรียนนะครับรับชมคลิปแล้วไปทำนะครับแบบฝึกหัดต่อไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวรับชมคลิปได้เลยครับเชิญครับ
อ่ะ นักเรียนครับ วันนี้เรายังอยู่ในบทที่หนึ่งนะครับ เรื่องเที่ยวบ้านคุณย่าอยู่นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ เหมือนเดิมนะครับหนึ่งนะครับ รู้จักความหมายของอัลกอริทึม สองยกตัวอย่างอัลกอริทึมที่ใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้สามใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา นะครับ วันนี้เรามาดูใบกิจกรรมต่อไปนะครับ เรื่องแฟนซีรวมญาตินะครับ ใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง หน้าที่สี่แฟนซีรวมญาติ นะครับ อ่าเมื่อนักเรียนเปิดเรียบร้อยแล้วนักเรียนดูคำชี้แจงครับ บอกว่าให้นักเรียนนะครับ แสดงวิธีคิดเพื่อตอบคำถามตามโจทย์ที่กำหนดให้ งานรวมญาติตระกูลหนึ่ง ทุกคนนัดกันใส่หน้ากากและชุดแฟนซี สัตว์เข้าร่วมงานเพื่อความสนุกสนาน แต่ก็อาจทำให้เกิดความสับสนในการลำดับญาติ ให้นักเรียนช่วยกันพิจารณาข้อความต่อไปนี้ แล้วบอกว่าแต่ละคนมีความสัมพันธ์ในเครือญาติอย่างไร อ่า นักเรียนดูนะครับ เขาให้เราพิจารณาเครือญาตินะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนไปดูรายงานต่อไป นะครับ อ่าหน้าที่ห้าครับ ข้อหนึ่ง เขาบอกแล้วว่าคนใส่ชุดเสือเป็นพ่อของคนใส่ชุดหมาป่า คนใส่ชุดเสือเป็นลูกของคนใส่ชุดสิงโต คนใส่ชุดสิงโตเป็นปู่ของคนใส่ชุดกวาง ถามว่า คนใส่ชุดหมาป่าเป็นอะไรกับคนใส่ชุดกวาง นะครับ เขาบอกว่าให้แสดงวิธีคิดโดยเขียนอธิบายหรือวาดแผนผัง นะครับ อ่า เรามาดูกัน สิ่งแรกนะครับที่นักเรียนต้องหานะครับ นักเรียนต้องดูว่าโจทย์นะครับ เขามีคนระบุมา มีใครบ้างนะครับ นักเรียนต้องแยกบุคคลมาก่อน นะ วิธีคิดนะครับ แยกง่ายๆ นักเรียนแยกบุคคลออกมา แบบนี้นะครับ อ่า มีอะไรบ้างครับ มีสิงโตใช่ไหมครับ สิงโต อ่า สิงโต นักเรียนดูที่คนใส่ชุดสิงโตนะครับ มีไหม เอาเสือ มีใครอีกมีเสือชุดเสือ นะครับชุดเสือชุดหมาป่า นะ เสือ มี หมาป่า อุ้ยโทษนะครับ หมาป่า อ่าแล้วก็มี กวางถูกไหมครับ กวาง กวาง อ่า ทีนี้ครับโจทย์เขากำหนดมามีเงื่อนไขใหม่ตรงนี้ เขาบอกว่าคนที่ใส่ชุดเสือนะครับเป็นพ่อของคนที่ใส่ชุดหมาป่าเพราะฉะนั้นเสือเป็นพ่อของหมาป่านักเรียนใส่ความสัมพันธ์เชื่อมโยงไว้ก่อนเลย นะครับ เสือ มาหมาป่า นะครับ เป็นอะไรครับเป็นพ่อ โทษนะ พ่อนะครับ อ่าโจทย์ว่าไงต่อครับ คนที่ใส่ชุดเสือเป็นลูกของคนใส่ชุดสิงโต อ่าคนที่ใส่ชุดเสือเป็นลูกของคนใส่ชุดสิงโต เสือนะครับ แล้วนี่ปึ๊บ เป็นอะไรครับเป็นลูกเนาะ ลูก
ต่อมาครับ โจทย์ว่าไงต่อ คนที่ใส่ชุดสิงโตเป็นปู่ของคนที่ใส่ชุดกวาง คนที่ใส่ชุดสิงโตเป็นปู่ของคนที่ใส่ชุดกวาง เห็นไหมครับ สิงโตมาหากวาง เห็นไหมครับเป็นปู่ อ่าถ้าเรียงความสัมพันธ์ระดับลำดับญาติได้อย่างนี้นะครับนักเรียนพิจารณาอะไรได้บ้าง นะครับ เพราะฉะนั้น เขาบอกแล้วว่าเสือเป็นลูกของสิงโต นะครับเสือเป็นพ่อของหมอป่าเพราะฉะนั้นเสือต้องเป็นพ่อของกวางด้วย มีสิทธิ์อย่างนี้ไหมครับเออ อ่ามีสิทธิ์นะ แล้วหมาป่ากับกวาง นะครับ อาจจะเป็น อะไรกันครับ พี่น้อง นะครับพี่น้อง เออ อ่าพี่น้องกัน นะครับ เห็นไหมเพราะ หมาป่าเป็นลูกของเสือ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสิงโตก็เป็นปู่ของหมาป่าก็เป็นได้นะครับ นะ หรือ สิงโตเนี่ยเป็นกวางของ สิงโตเนี่ยเป็นปู่ของกวางถูกไหมครับเพราะฉะนั้นกวางกับหมาป่าอาจจะเป็นพี่น้องกันนะเพราะสัตว์ของกวางของหมาป่ากับสิงโตคล้ายกัน นะครับสัตว์ของกวางกับสิงโตกับหมาป่าคล้ายกัน นะ หมาป่ากับกวางนะครับมีลำดับญาติที่อาจจะเป็นพี่น้องกัน นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานถัดไป นะครับอันนี้เป็นการวาดแผนผังเรียงลำดับญาติแบบง่ายๆนะครับเรามาดูใบงานถัดไปครับ ปึ๊บ อ่าเขาบอกสองครับข้อสองหน้าที่หกลูก คนใส่ชุดกระรอกเป็นลูกของผู้หญิงชุดกระต่าย เราคนใส่ชุดกระรอกนะครับเป็นลูกของผู้หญิงใส่ชุดกระต่าย คนชุดกระรอกเป็นพี่ชายของผู้หญิงชุดกระแต อ่า คนใส่ชุดกระรอกนะครับเป็นพี่ชายของผู้หญิงใส่ชุดกระแตเพราะฉะนั้นกระรอกเป็นผู้ชายนะครับ นะ ถามว่าผู้หญิงชุดกระต่ายเป็นอะไรกับผู้หญิงชุดกระแต อ่าดูโจทย์ถาม นะครับนักเรียนดูโจทย์ถาม อ่ะเหมือนเดิมครับพิจารณาคนพิจารณาตัวออกมาก่อนมีอะไรมั่ง กระรอก นะครับกระรอก กระต่าย ได้ไหมครับ กระแต อ่าเห็นไหมครับ ข้อนี้เขามี ปัจจัยมีบุคคลมาสามบุคคลคือมีกระรอกกระต่ายและกระแต ชุดกระรอกเป็นลูกของชุดกระต่าย อ่ะ เหมือนเดิม นะครับ กระรอกเป็นลูกของกระต่าย เป็นลูก กระรอกเป็นพี่ชายของกระแต เห็นไหม เป็นพี่ นี่ครับ โจทย์ถามว่ากระต่ายกับกระแตเป็นอะไรกัน พิจารณาง่ายๆนั่นคือเป็น แม่ลูกกัน ถูกไหมครับแม่ลูกกัน ดูนะเขามีทั้งผู้หญิงและผู้ชายด้วยจริงไหมครับเขาบอกอยู่ว่า ใครเป็นผู้หญิงใครเป็นผู้ชาย แม่ลูกกัน นะครับ แม่ลูก นะ กระต่ายเป็นแม่ของกระแต คนใส่ชุดกระต่ายเป็นแม่ของ ผู้หญิงที่ใส่ชุดกระต่ายเป็นแม่ของผู้หญิงเป็นแม่ของผู้หญิงที่ใส่ชุดกระแต ตอบอย่างนี้ก็ได้ นะครับ พอเข้าใจไหมครับ พอเข้าใจไหม นะ นะครับ อ่ะ ครูมีใบงาน นะครับใบกิจกรรมอันนี้ เหลืออีก เหลือกี่ข้อครับ เหลือหนึ่งข้อ นะครับ เหลือหนึ่งข้อ เขาบอกว่าผู้ชายชุดหมีเป็นลูกคนโตของผู้หญิงชุดนกยูง ผู้หญิงชุดนกยูงเป็นยายของ คนชุดชุดช้าง ถูกไหมครับ คำถามคนชุดช้างควรเรียกผู้ชายชุดหมีว่าอะไร นะครับมีใครบ้างครับมีชุดหมี นะครับชุดนกยูง และชุดช้าง นะครับเพราะฉะนั้นชุดช้างควรเรียกผู้ชายชุดหมี ว่าอะไร เออ นะครับผู้ชายคนนี้ต้องชุดช้างต้องเรียกชุดหมีว่าอะไร ลองทำแบบที่ครูทำให้ดูครับวาดแผนผังก็ค่อยเรียงลำดับมาทีละขั้นนะครับแล้วโยงความสัมพันธ์กันนักเรียนจะได้คำตอบนะครับ อ่ะ อันนี้ไปทำเองนะครับไปลองทำเองแล้วเดี๋ยวมาดูเฉลยกันตอนช่วงเปิดเทอม นะครับ เอาละครับหวังว่านักเรียนทุกคนนะครับคงจะได้ทำใบงานของครูเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปทำไปฝึกกันทำกันเอาเองนะครับลองทำความสัมพันธ์ดู นะครับเป็นการฝึกการเขียนอัลกอริทึมโยงความสัมพันธ์กันแบบง่ายๆนะครับนักเรียนทำเป็นผังงานค่อยๆแยกแยะผลออกทำทีละลำดับตามขั้นตอนและนักเรียนจะได้ผลลัพธ์นะครับเป็นการฝึกการแก้ปัญหา นะ วันนี้นะครับครูขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับ คาบหน้า วันนี้บ๊ายบายครับ
ปัณวิทย์แหล่งสถิตเหล่าวิชา มุ่งพัฒนา ปัญญา